ลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมา1ข้อค่ะ ปลาพี่วันมีใจให้เราไหมคะ เขารู้สึกแบบไหนกับเรา มีใจให้ไหม คือไม่ว่าเขาจะมีใจหรือไม่มีใจก็ตามผู้ชายคนนี้เป็นคนทื่อนะคะ เขาจะไม่โรแมนติก เขาจะไม่แสดงออกถึงความมีเยื่อใยหรือว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยหรือว่ารักเราชอบเราหรือไม่แสดงออกอะไรเลยอะค่ะ เขาทื่อๆอะค่ะ ทื่อๆทึ่มๆอะแบบไม่รู้จะแสดงออกความรักยังไงอะไรเงี้ย ไม่รู้จะ คือเอาเป็นเข้าเอาเข้าจริงๆนะบางทีถึงขนาดว่า ไม่รู้จะจีบสาวยังไงเลยอะ เอาจริง นะคะ คุณปลา การแสดงออกความรักของคนนี้ก็คืออะไรรู้ไหม คือเขาจะทำให้เห็นนะคะ ว่า